วันก่อนได้ไปกราบ หลวงปู่ที่วัดภูนกกระบา ไปเจอ ครูบาที่เคยอยู่กับหลวงปู่อุปถากดูแลหลวงปู่ สุวรรณคำ ท่านมาจำพรรษาอยู่กับหลวงปู่ที่วัดภูนกกระบา ท่านก็เล่าให้ฟังว่าได้พา หลวงหลวงพ่อเสถียรที่ ใส่ฉายาท่านจำไม่ได้นะหลวงพ่อเสถียรที่เป็นพระเกจิ หนึ่งในยี่สิบห้ารูปนะไป ไปเยี่ยมไป ไปเยี่ยมไป เนื่องจากว่าท่านมีเหมือนกับมีอายุพรรษา มากกว่าอายุก็มากกว่าหลวงปู่ คือท่านไป เหมือนกับไป นะไปเยี่ยมนะไปเยี่ยมไป ตามที่ภาพที่เห็นนะ ไปเยือนสถานที่ที่ หลวงปู่ท่านอยู่ เป็นที่ ศูนย์รวมเป็นที่ดึงดูดนะของพระเกจิสายปฏิบัติ คือได้เห็นได้ ได้เข้าไปสัมผัสนะก็ก็มีความสุขนะ เจดีย์แม่ของคงคาก็เหมือนกันที่ท่านให้ ก่อสร้างให้ทำ ท่านก็บอกว่าต่อไป จะมีพระเกจิ เกจิ พระ บังบดพระผู้สำเร็จนะท่าน ท่านมา ปฏิบัตินั่งสมาธิ พลังจากที่คน มากราบมาไหว้ เจดีย์มากราบมาไหว้ มาสวดมนต์เจดีย์เหมือนกับชเวดากองนะที่คนไปกราบไหว้ทุกวัน ไม่มีวันวันหยุดนะก็ทำมาหลาย หลายปีนะเป็นร้อยๆปี คือทุกยุคทุกสมัยก็ไปกราบไปไหว้นะที่เจดีย์ชเวดากอง นี่ก็เหมือนกันท่านบอกว่า ทำเป็นห้องโถง โล่งๆเหมือนกับ ชเวดากองเพื่อที่คนจะได้มากราบมาไหว้ พลัง ความบริสุทธิ์ ความตั้งใจที่คนมากราบมาไหว้นี่ พระ บังบดพระผู้สำเร็จพระเกจิที่ท่านเมตตา ท่านก็ เหมือนกับมาให้ศีลให้พร อาจจะได้เจอท่านบ้างไม่ได้เจอท่านบ้าง แต่หลวงปู่ท่านบอกว่า พระเหล่านั้นพระที่เป็นพระปฏิบัติท่านก็จะมา เหมือนกับเป็นดินแดน ดินแดนศักดิ์สิทธิ์เป็นแดน ดินแดนที่มี ความสะอาดบริสุทธิ์ เพราะว่าได้ สวดมนต์กลั่นแผ่นดินทุกวัน ตั้งแต่ ลงเสาเข็มตั้งแต่ ทำเสา เสาเข็มทำคาน จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังสวดมนต์สวดธรรมจักรทุกวัน